สวัสดีค่ะ เรามาคุยกันในเรื่องของการแสวงหาการถ่ายโอนแล้วก็การถ่ายทอดความรู้กันนะคะ สำหรับการแสวงหาความรู้นั้นนะคะ ก็หมายถึงการค้นหาให้พบ หรือให้ได้ความรู้ข้อมูลสารสนเทศที่ต้องการ แล้วก็ทำให้ความรู้นั้นเข้ามาอยู่ในตัวของมนุษย์นะคะ เอ่อ ความรู้ใหม่เนี่ยจะเริ่มต้นที่ปัจเจกบุคคลเสมอ เพราะฉะนั้นการที่องค์กรจะมีความรู้ใหม่ได้นั้น ก็จะต้องมีสมาชิกขององค์กรเนี่ย ไปแสวงหาความรู้ในเรื่องนั้นๆมาก่อนนะคะ การแสวงหาความรู้สำหรับปัจเจกบุคคลนั้นอาจจะทำได้สามแนวทาง แนวทางแรกก็คือการแสวงหาความรู้จากภายนอกตัวคนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็หมายถึงการที่บุคคลแสวงหาความรู้จากการ สัมผัสโดยอาศัยประสาทสัมผัสต่างๆนะคะ จะอ่านจะชิมจะจับอะไรก็แล้วแต่นะคะ จากสิ่งที่อยู่ภายนอกโดยใช้อวัยวะสัมผัสเหล่านั้นนะคะ แล้วก็นำสิ่งที่รับรู้นั้นมาสัมพันธ์กับความรู้ที่ตนเองมีอยู่ก่อนแล้ว เกิดเป็นความรู้ใหม่ เพิ่มพูนความรู้ของตนขึ้นนะคะ การแสวงหาความรู้ของปัจเจกบุคคลวิธีที่สองก็คือการแสวงหาความรู้ภายในตัวคนนะคะ อันนี้หมายถึงการที่บุคคลแสวงหาความรู้โดยการพิจารณาเชื่อมโยงวิเคราะห์สังเคราะห์ จากความรู้ที่มีอยู่แล้วในตนเองให้เป็น ข้อสรุปใหม่ๆขึ้นมานะคะ การแสวงหาความรู้อีกวิธีหนึ่งของมนุษย์ก็คือการแสวงหาความรู้ขั้นสูงสุดของมนุษย์นะคะ ซึ่งหมายถึงการแสวงหาความรู้เพื่อ การหลุดพ้นจากภาวะทุกข์ตามคำสอน ทางศาสนาพุทธ หรือการศึกษาปฏิบัติเพื่อเข้าถึงพระเจ้าในศาสนาอื่นๆ โดยใช้วิธีการตามคำสอนของศาสนา ซึ่งหมายถึงการปฏิบัติสมาธิภาวนา การรักษาศีล บำเพ็ญตบะอย่างเข้มงวด ใช้เวลายาวนานแล้วก็ต่อเนื่อง ผู้แสวงหาความรู้ตามแนวทางนี้นี้ก็มักจะเป็นนักบวชในศาสนาต่างๆนะคะ การแสวงหาความรู้ในระดับองค์กรนะคะนี้ก็สามารถที่จะทำได้ สามวิธีเหมือนกันนะคะ วิธีแรกก็คือจัดหาความรู้จากภายนอกเข้าสู่องค์กร ซึ่งอันนี้เป็นการแสวงหาความรู้ใหม่ๆมาสู่องค์กร โดยการไปเรียนรู้หรือว่าไปลอกเลียนจากองค์กรอื่น อาจจะไปซื้อ หรือควบกิจการ เพื่อให้ได้ความรู้ขององค์กรนั้นมาก็ได้นะคะ หรืออาจจะว่าจ้าง บุคคลที่มีความรู้ตรงตามความต้องการ ขององค์กร นะคะ การให้ทุนสนับสนุนการวิจัยแก่บุคคลเพื่อที่จะ สังเคราะห์หรือสร้างความรู้ให้องค์กรตามที่องค์กรต้องการก็ได้นะคะ วิธีที่สองก็คือการ พัฒนาความรู้ ซึ่งเป็นการพัฒนาความรู้ขึ้นมาภายในองค์กร โดยอาจจะมีการลงทุนทำการวิจัยและพัฒนาความรู้หรือองค์ความรู้ขึ้นมา วิธีที่สามก็คือการหลอมรวมกันของความรู้ เป็นการแสวงหาความรู้มาสู่องค์กรโดยการนำบุคคลที่มีความรู้และประสบการณ์แตกต่างกันนั้นมาประชุมหรือทำงานร่วมกัน เพื่อก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนและหลอมรวมความรู้กลายเป็นความรู้ใหม่ๆขึ้น การถ่ายโอนและการถ่ายทอดความรู้นั้นเป็นการทำให้ความรู้หรือองค์ความรู้ขยายไปสู่แหล่งใหม่ โดยอาศัยกระบวนการหรือวิธีการที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ จากการมีปฏิสัมพันธ์กันในรูปแบบต่างๆ ซึ่งอาจจะเกิดได้สามลักษณะนะคะ ก็คือการถ่ายโอนความรู้จากบุคคลไปสู่บุคคลตัวต่อตัวนะคะ จากบุคคลไปสู่กลุ่ม หมายถึงคนคนหนึ่งถ่ายโอนความรู้ไปให้กลุ่ม เช่นการสอนในชั้นเรียนนะคะ หรือว่าจากกลุ่มไปสู่กลุ่มก็ได้นะคะ สำหรับในตอนหน้านะคะ เราก็จะพูดคุยกันในเรื่องของความหมายและประวัติความเป็นมาของการจัดการความรู้นะคะ